สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นายนิยมศักดี ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อนิยมศักดี ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดา และหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นศักดิ์พระสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวศักดี
ในลำดับนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร.สุพจน์บุญอ่อน จากมหาวิทยาลัยมจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะขออนุญาตนำเรียนประวัติและผลงานโดยสังเขป ของผู้วายชน คุณพ่อนิยมศักดีเกิดเมื่อ ปีพุทธศักราช 2479 ณ บ้านหนองดง เป็นบุตรของคุณพ่อพยอมศักดี อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลท่าเสา กับคุณแม่สำลิดศักดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา7 คนดังนี้ คนที่หนึ่ง นายพยุงศักดีเสียชีวิตแล้ว 2 นายประยงศักดีเสียชีวิตแล้ว 3 คุณพ่อนิยมศักดีผู้วายชน 4 นางประโยนจันอุบล 5 คุณประสิทธิ์ ศักดี 6 คุณณรงค์ศักดี 7 คุณสวนีงอกผล ในด้านการศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองดง และ มัธยมศึกษาตอนต้นณศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน เมื่ออายุครบบวชก็ได้บรรพชาอุปสมบทณอุโบสถวัดหนองดง หลังจากได้ อุปสมบท เป็นที่เรียบร้อย ต่อมาได้ลาสิกขาเพื่อมาประกอบอาชีพร่วมกับบิดามารดาญาติพี่น้อง และได้ รับเกณฑ์ทหารไปเป็นทหารเกณฑ์ติดยศ นายสิบกองประจำการ หลังจากปลดประจำการ ได้สมรสกับคุณแม่ทองสุขแจ้งไล มีบุตรธิดาด้วยกัน5 คนดังนี้ คนที่หนึ่งนางสาวสุภัตราศักดี 2 นางปราณีเขียวไหล 3 พระครูพิสุทธิวรากร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเล และเจ้าวาดวัดบางคลาน 4 ร้อยตำรวจโท ยศพลศักดี 5 นางสาวสุวพิษศักดี คุณพ่อนิยมศักดีได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ร่วมกับคุณแม่ทองสุขศักดี เพื่อสร้างฐานะครอบครัวให้มั่นคง เพื่ออนาคตของลูกๆทุกคน เป็นผู้มีอัธยาศัยดีต่อบุตรหลานญาติพี่น้องทุกคน เป็นที่เคารพของบุคคลทั่วไป ในด้านการทำงานได้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลท่าเสา เป็นระยะเวลา 28 ปี จนถึงอายุ 60 ปี จึงลงสมัคร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสา ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2564 รวมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสา 20 ปี และเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร และ เป็นคณะกรรมการตรวจสอบ จังหวัดพิจิตร คุณพ่อนิยมศักดีได้ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ร่วมกับคุณแม่ทองสุขศักดีเพื่อสร้างฐานะครอบครัวให้มั่นคง เป็นระยะเวลาตามที่ได้กล่าวแล้ว ต่อมาคุณพ่อนิยมศักดี ก็มี สุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอด แต่เมื่ออายุสังขาร เข้าสู่ วัยชราร่างกายก็เปลี่ยนแปลง มีอาการเจ็บป่วย มีโรคประจำตัว มีโรคความดันโรคเกาต์ และต่อมลูกหมาก จึงทำให้เป็นโรคไต อยู่มาเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มีอาการป่วย ลูกๆจึงนำส่งโรงพยาบาลบางบุญนาค ด้วยอาการความดันโลหิตต่ำ แพทย์ได้ทำการรักษาจนกระทั่งถึงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มีอาการความดันโลหิตสูง แพทย์ทำการตรวจเช็คสมอง จึงทราบว่า เส้นเลือดในสมองตีบ จึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพิจิตร แพทย์ได้ทำการรักษาตามอาการ จนกระทั่งถึงวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 22:14 น.คุณพ่อนิยมศักดี ก็เสียชีวิตลงด้วยอาการสงบ แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ สร้างความเศร้าโศกเสียใจกับ บุตรภรรยาญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง สิริรวมอายุได้ 87 ปี ดังนั้นเพื่อเป็นการไว้อาลัย และน้อมส่งดวงวิญญาณให้แก่คุณพ่อนิยมศักดี ขอเรียนเชิญประธานและผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลานาน1 นาทีขอเรียนเชิญครับผม ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับขอขอบคุณทุกท่าน